บ้านเกิดน้ำฟ้าธัญญภัสร์ถูกมองไม่เหมาะสมขึ้นเป็นนางเอก น้ำฟ้าธัญญภัสร์เรียกว่าเป็นสาวสวยสุดน่ารักอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองเลยจริงๆ โดยความสวยและหน้าใสที่มองแล้วรู้สึกดีต่อใจอย่างจริงจังเลยทีเดียว เรื่องการเรียนนั้นในตอนแรก เธอมีความฝันที่จะเป็นทันตแพทย์ แต่เมื่อมีโอกาสที่จะได้เข้าสู่วงการบันเทิง เธอจึงเบนเข็มมาทางนี้มากกว่า ซึ่งก็เรียกว่าตรงกับตัวตนของเธอเป็นอย่างมาก เพราะเธอนั้นชอบงานด้านศิลปะ ทั้งเต้นทั้งร้อง รวมไปถึงเล่นดนตรีด้วย ในช่วงมัธยมอายุประมาณ สิบห้า ปี มีพี่โมเดลลิ่งติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก ชวนให้ลองไป casting งาน ตอนนั้นไม่ลังเลเลย เพราะชอบงานด้านนี้ เลยอยากทำงานในวงการบันเทิงอยู่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้หนูมีความฝันว่าอยากจะเป็นนักร้อง เพราะชอบร้องเพลง ชอบเต้น แต่มีโอกาสด้านการแสดงเข้ามาก่อน พอได้ลองทำก็ชอบมากๆ และได้เล่นละครเรื่องแรก คือสายลับจับแอป หนูยังจำความรู้สึกตอนเข้าฉากครั้งแรกได้ดีเลย ตื่นเต้นมากๆ แต่การที่เราได้สวมบทบาทเป็นตัวละครเป็นอะไรที่สนุกมากๆเช่นกัน พอช่วงที่ใกล้จบมัธยมปลายหนูได้ทุนเรียนต่อมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นทุนที่มอบให้นักเรียนดีเด่น ที่ทำกิจกรรมของโรงเรียน ซึ่งตอนนั้นนอกจากความสนใจงานเบื้องหน้า ก็อยากลองทำงานเบื้องหลังด้วย จึงเลือกเรียนคณะนิเทศศาสตร์ ภาควิชา วิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ จากละครเรื่องแรกหนูมีโอกาสแสดงในบทบาทอื่นๆ ทำให้เริ่มมีเป้าหมาย มีภาพของตนเองที่ชัดขึ้น คืออยากเรียนรู้พัฒนาตัวเอง และประสบความสำเร็จในอาชีพนักแสดง ทุกวันนี้หนูภูมิใจที่ได้ทำงานตรงนี้ ได้เป็นเสาหลักของครอบครัว ดูแลค่าใช้จ่ายต่างๆในบ้าน ซึ่งถ้ามีคะแนนเต็ม สิบ คงให้ตัวเองประมาณ แปด ค่ะ แล้วยังต้องฝึกฝนและเก็บประสบการณ์ต่อไปเรื่อยๆ หนูคิดว่าเสน่ห์ของการแสดงอยู่ที่ได้เจอผู้คนหลากหลาย ได้สวมบทบาทเป็น character ต่างๆ และได้ลองทำอะไรในชีวิตจริงที่ไม่มีโอกาสได้ทำ และเจอเรื่องเซอร์ไพรส์อยู่ตลอด เรียกได้ว่าเธอเป็นอีกหนึ่งนางเอกที่ประสบความสำเร็จเรื่องการแสดงได้อย่างมากตั้งแต่อายุยังน้อย แม้เธอจะถูกกระแสดราม่าเรื่องความสวยที่ไม่เหมาะที่จะเป็นนางเอกตั้งแต่ตอนรับบทนางเอกเรื่องแรกแล้ว แต่เธอก็ได้พิสูจน์ว่าตนเองนั้นสามารถรับบทนางเอกและบทต่างๆได้อย่างดี